ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันอังคารนะฮะวันนี้นี่ในช่วงสัปดาห์นี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับและในมุมชะตานะครับที่เกี่ยวพันนะกับเรื่องของเรื่องแรกครับใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับและยังฟังอยู่นะฮะ ช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ใช้เงินเยอะมากนะครับมุมดาวความร้อนนะครับเขาเรียกความร้อนแรงนะครับพระอาทิตย์สองดวงมาผนวกรวมกันอยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องกับกระเป๋าสตางค์ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่า เงินร้อนร้อนเงินใช้เงินเยอะเงินออกไปโอ้โหแทบเหมือนโดนเผาตังเลยนะฮะ ไปไหนมาไหน save สักหน่อยนะครับเลือกร้านอาหารหน่อยแล้วก็จะซื้อนู่นซื้อนี่นะครับก็เบรกบ้างเบรกได้ก็เบรกก่อนนะครับอะไรที่มันต้องควักนะครับควักแหลกเลยบางทีบางคนแบบเดินทางนะครับไปวันแรกนี่ใช้ที่โอ้โหแทบจะเกินครึ่งแล้วนะครับวันต่อมาอีกวันบางทีเราหยุด สามสี่ วันวันแรกเกินใช้เงินไปเกือบหมดแล้วยุ่งเลยคราวนี้นะครับเพราะฉะนั้น ฝากเตือนไว้ครับถ้ายังฟังอยู่นะครับระวังเรื่องเงินนะครับเงินใช้เยอะครับและก็มีคนอาจจะให้ออกเงินไปก่อนนะครับหรือว่ายืมตังค์นะฮะเนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของเงินทองนะครับมาเด่นมากขึ้นจากฝูงเลยนะครับเด่นมากในเรื่องของการใช้นะครับใช้จ่ายนะครับแต่ว่าก็ยังดีนะครับยังมีเงินเข้ายังมีดวงที่อาจจะได้ข่าวดีเรื่องเงินนะครับไปทวงหนี้ทวงสินหรือว่าได้เงินนะครับประจำเดือนประจำปีนะฮะหรือว่าเงินโบนัสหรือว่าเงินฟลุกๆนะครับมีโชคลาภ เกี่ยวข้องกับเงินนะก็ยังมีนะครับหรือว่าโชคลาภเกี่ยวข้องกับอาหารนะครับมุมชะตา กินแหลกเลยโอ้โหกินอะไรหนาไม่รู้นะไปนู่นกินไปนี่กินกลางทางแวะกินนะครับจอดรถปั๊มน้ำมันกินนะ เดี๋ยวกลัวง่วงดื่มนะครับเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกินถึงที่แล้วก็กินนะครับกลางคืนเอาสักหน่อยนึงนะครับร้านนี้อร่อยโอ้โหสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ไปเที่ยวครั้งนี้นะครับน้ำหนักคุณขึ้นอย่างต่ำนะสองกิโลนะครับอืมหรือว่าถ้าแบบ safe หน่อยนะครับ safe ที่สุดอาจจะหนึ่งโลนะครับหนึ่ง สอง สามโอ้โหขึ้น up เลยคราวนี้น่ากลัวมากนะเพราะฉะนั้นเที่ยวครั้งนี้ฝากไว้นะครับเรื่องสองเรื่องนะฮะเงินแล้วก็เรื่องของการกินกินกินนะครับของอร่อยมันเยอะนะบางทีก็เข้าใจครับเราอุตส่าห์ไปเที่ยวนะฮะแต่บางครั้งก็อาจจะ ไม่ต้องกินหมดก็ได้นะครับเอาที่เหลือเนี่ย จะเอากลับบ้านนะครับหรือว่ายังไงก็ได้ที่ไม่ต้องเอาเข้าท้องนะครับอย่าเสียดายจน กินทุกอย่างนะครับอันตรายนะครับพอจะออกทีมออกยากมากเลยนะมันรู้วิ่ง นะไม่รู้กี่เป็นอาทิตย์ยังไม่พอเลยนะฮะบางครั้งกลับ ไปบ้านเที่ยวนี้หลังจากที่กินเสร็จแล้วนะครับหรือว่าเที่ยวเสร็จแล้วพักผ่อนเสร็จแล้วกลับมาทำงานนี่ต้องรีดเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงสัปดาห์เนี้ย คนเกิดวันอังคารจะวกวนอยู่แต่เรื่องพวกนี้นะครับเงินกับเรื่องของกินนะครับต่อมานะครับเรื่องเด็ดๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่องของเพื่อนคุณจะมีเพื่อนที่อาจจะป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลอุบัติเหตุได้ข่าวญาติพี่น้องเข้าโรงพยาบาลมีอุบัติเหตุล้มหายตายจากนะครับเนี่ยเป็นช่วงที่ ทำให้ใจเรามันก็ ใจหายนะครับมันก็ใจหายอยู่บ้างเพราะว่า แน่แล้วว่าคนที่เราอาจจะรู้จักสนิทหรือว่าคนที่ไม่สนิทนักแต่ก็รู้จักนะครับมันมีดวงของการเข้าโรงพยาบาลของคนที่เรารู้จักนะครับเพราะฉะนั้นต้อง เราก็ต้องเตรียมนะครับเตรียมความพร้อมของเราแล้วก็ต้อง มีสติในการที่จะขับรถหรือว่าเดินทางนะครับ ต่อมานะครับการเดินทางครั้งนี้ยังมีอีกนะระวังอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของ ขโมยนะครับระวังโดนกรีดกระเป๋า ลืมของซื้อของแล้วก็ฝากนะพ่อค้าแม่ค้าไว้หรือว่าลืมของไว้ที่บ้านกลับบ้านมาสมมติอยู่กรุงเทพไปต่างจังหวัดนะกลับมาที่เอาลืมของไว้ต่างจังหวัดนะลืมไว้ที่บ้านก็ได้นะครับลืมกระเป๋า ลืมเสื้อลืมนู่นลืมนี่คุณจะขี้ลืมนะฮะจะบอกให้ฟังว่าบางทีไปพักโรงแรมเงี้ยนะครับระวังนะครับตรวจเช็คดีๆนะถ้ายังฟังอยู่ระหว่างที่ยังไม่กลับนะครับตรวจเช็คหลายๆรอบนะครับเราเช็คเองไม่พอให้แฟนเราเช็คหรือให้คนในครอบครัวเช็คนะครับในที่พักที่เราไปพักนะครับ ครบหรือยังทุกอย่างครบหรือยังเดี๋ยวเราจะเจอนะครับแต่ยังไงมันก็จะมีสักอย่างสองอย่างนะครับที่ลืมนะครับระวังให้ดีๆนะครับถ้าเป็นของที่อพอที่จะลืมได้แต่ก็อีกนั่นแหละบางทีก็เสียดายนะครับแต่ถ้าเป็นของที่มีค่าเนี่ยลืมกล้องลืมโทรศัพท์ลืมกระเป๋าสตางค์ลืม ของที่มีค่าเสื้อแหวนเงินทองพวกนี้ต้องระวังดีๆนะครับสร้อยพวกนี้นะฮะ เตือนไว้ก่อนนะครับนี่ยังดีนะที่ ได้ได้ฟังก่อนนะครับเราก็จะได้เช็คความพร้อมนะครับในการก่อนที่จะกลับมาทำงานนะครับเรื่องของงานครับสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับมีความคืบหน้านะครับในการลงทุนในการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นหัวหน้าเลยนะครับบางคนอาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานระดับเดียวกันหรือว่าจะเป็นลูกน้องบริวารนะครับที่เข้ามาทำงานกับเรานะครับมีคนมาใกล้ชิดใหม่ๆนะ อืมคือว่ามีเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับไม่งานเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบตัวนะครับหรือว่าบางคนย้ายงานนะครับเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือหรือว่าเดือนนี้เลยนะฮะ และต่อมานะครับในเรื่องของการเงินนะครับพื้นดวงมีการหมุนเงินนะครับใช้เงินเยอะอย่างที่บอกครับมีโอกาสที่จะไปกู้ไปยืมแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะครับการติดต่อการเจรจาการค้าขายนะในช่วงนี้นะครับปากเป็นเอกคุณพูดเลยนะครับคุณพูดคุณพูดไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าใครจะฟังไม่ฟังนะครับ เป็นช่วงที่พูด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 ไปครับแล้วผลตอบรับนะครับจะกลับมาดีมากแล้วก็มีดวงที่จะได้ connection นะครับใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสนะครับควรหาเพื่อนของเพื่อนหรือว่าแลกเบอร์โทรว่าติดต่อคราวเนี้ยถ้าใครที่ต้องไปเจอเพื่อนเจอญาติพี่น้องเก่าๆนะครับควรแลกสานความสัมพันธ์นะครับต่อเนื่องซะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้ใช้งานเขาแน่นอนนะครับหรือว่าได้มีปฏิสัมพันธ์นะครับร่วมกันนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกับใครคุยดีๆแลกเบอร์โทรแลกไลน์แลกโซเชียลทั้งหลายแหล่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าจะเดินทางกลับบ้านคุณจะมีข่าวดีในเวลาต่อๆมานะครับเรื่องการเงินหมุนได้ไม่ต้องกลัวนะครับมันอาจจะเหนื่อยใจหรือว่าคิดไม่ออกกันนะครับแต่เดี๋ยวคิดออกนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของเงินทองพอไหวนะครับคุณรอดแน่นอนคุณรอดเชื่อแน่นอนนะครับว่า รอดแน่นอนนะครับและต่อมาเรื่องของความรักนะครับมุมชะตาดาวความรักเนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะต้องห่างกันหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันมีเหตุให้ไม่เจอหรือว่าเดินทางไปด้วยกันแต่อาจจะต่างคนต่างแยกย้ายไปหาญาติพี่น้องกันและกันอะไรก็ตามนะครับเนี่ยก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังนะครับทะเลาะกันถ้าอยู่ใกล้จะทะเลาะกันนะหงุดหงิดทะเลาะกันกลางทางขับรถไปคุยนู่นคุยนี่อ้าวขุดเรื่องเก่าๆนะครับต่างคนต่างเป็นนักโบราณคดีนะครับนึกอะไรได้เอามาพูดมาคุยทะเลาะกันเลยโอ้ยเซ็งเบื่อทริปนี้น่าเบื่อซะแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มมีประโยคหรือมีภาษาที่ โอ้ยไม่เริ่มเริ่มไม่ค่อยดีนะครับกลิ่นไม่ดีถ้าคุณนึกได้นึกถึงคำที่ผมพูดได้เบรกเลยแวะเข้าปั๊มนะเข้าไปซื้อนะ ไปล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำซะซื้ออะไรทานอร่อยอร่อยดื่มกาแฟหรือว่าจะทานอาหารอะไรก็ตามสะดวกนะครับแต่ต้องไม่สาร ประโยคที่จะคุยและทะเลาะกันนะครับ มีดวงที่ประสานงากันนะครับต้องระวังดีๆเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องทะเลาะนะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแต่ถ้าท่านที่ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับมีโอกาสที่ได้เจอคนใหม่ๆเจอคนที่ถูกใจด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับนี่ที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของไอนะครับเจ็บคอนะครับมีปัญหาเรื่องลำคอไอเจ็บคอมันเหมือนมี เศษอะไรอยู่ในคอนะครับมีเหมือนกระดาษทรายสากกลืนอะไรก็เจ็บคอพวกนี้ต้องต้องระวังให้มากๆนอนให้พอนะครับแล้วก็หา น้ำอุ่นๆดื่มนะครับแล้วก็พยายามอย่าอย่ากินอะไรที่มันแสลงนะครับมีดวงท้องเสียกลางทางหรือว่าไปท้องเสียยังต่างจังหวัดนะครับต้องระวังเรื่องของท้องไส้ท้องเสียปวดห้องน้ำนะครับไม่ทันนะไม่ใช่ไม่ทันคือแบบไรนะครับคือบางทีแบบโอ้ยเกือบจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ เมื่อไหร่ที่เริ่มนะครับอาการปวดอะไรก็ตามรีบเข้าห้องน้ำด่วนนะครับเพราะว่าทุกอย่างข้าศึกมันจะบุกเร็วมากบุกทำให้เราตั้งรับแทบไม่ทันเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะ และในเรื่องของ เคล็ดมงคลครับสัปดาห์นี้ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับขอให้ทำบุญนะครับทำบุญจะหยอดตู้ก็ได้นะครับสร้างซ่อมสร้างนะครับศาลานะครับศาลาการเปรียญหรือว่าสร้างสร้างโบสถ์ซ่อมโบสถ์ถ้ามีพระนะครับซ่อมพระประธานที่ได้มีเรื่องของการซ่อมสร้างนะครับพระนะครับพุทธรูปองค์ใหญ่ๆก็ได้นะครับก็ให้ไปทำนะครับให้ไปไหว้ไปซ่อมไปสร้างนะครับและในเรื่องของ เลขมงคลครับสัปดาห์นี้นะครับมีเลขสอง สาม เก้านะครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขศูนย์นะครับศูนย์ แล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับสัปดาห์นี้มีสีดังนี้ครับอ่ามีสีเทานะครับสีแดงนะครับแล้วก็สีส้มนะฮะนี่เที่ยวนี้ใส่เสื้อไปเลยจะเทาจะแดงจะส้มนะครับวันปีใหม่ก็จัดเลยสีสว่างสว่างซะนะฮะ และในเรื่องของสีที่ไม่ถูกโฉลกนะครับสีที่ไม่โฉลกบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ที่ควรเลี่ยงคือสีม่วงนะครับ และเรื่องของวันที่ดีครับสัปดาห์นี้นะฮะมีวันอังคารนะครับวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับวันที่ติดขัดนะครับที่ต้องระมัดระวังคือวันเสาร์นะฮะเสาร์เสาร์หน้านะครับอืมเพราะฉะนั้น นี่คือไกด์ดวงชะตานะครับรายสัปดาห์กับผมณัฐ นรรัตน์นะครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีปีใหม่ครับ